สี่วิธีป้องกันไม่ให้เป็นเบาหวานตลอดชีวิตนะครับ หลายๆคนถามผมว่าถ้าพ่อแม่เป็นเบาหวานมีสิทธิ์ได้ไหมที่เราจะไม่เป็นเบาหวานอ่ะถ้าคุณเกิดมาคุณไม่เป็นเบาหวานนะครับ แสดงว่าเบาหวานนั้นเกิดจากพฤติกรรมไม่ใช่เกิดจากพันธุกรรมเลยนะครับ เบาหวานเกิดจากพันธุกรรมได้ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดมาปุ๊บแล้วคุณตรวจพบว่าเป็นเบาหวานเลยโอเค อันนี้มาจากพันธุกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเกิดมาปุ๊บคุณปกติดีเจาะเลือดปกติคุณไม่ได้เป็นเบาหวานมาก่อน แต่หลังจากนั้นตอนวัยรุ่นตอนทำงานตอนอายุ สามสิบ สี่สิบ คุณเป็นเบาหวาน แสดงว่ามันเกิดจากพฤติกรรมสะสมดังนั้นถ้าคุณไม่อยากเป็นเบาหวานนะครับ ข้อที่หนึ่งคือรับประทานวิตามินดี หรือออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นที่มีแสงอ่อนๆแบบนี้นะครับ ผมอยู่ที่แคนาดาข้อดีก็คือ ออกกำลังกายตอนไหนมันแสงอ่อนตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะจริงๆมันคือเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ แต่แทบจะไม่มีแดดเลยนะ แต่ถ้าคุณอยู่ประเทศไทยคุณก็ต้องเลือกเช้าๆกับเย็นๆที่แสงอ่อนๆก็จะสามารถกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินดีขึ้นมาได้ หรือถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆ ก็สามารถรับประทานวิตามิน ดี สาม เสริมได้นะครับ ใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่า New ซี วี ก็ได้ หรือพิมพ์คำว่าวิตามินนะครับ ในคอมเมนต์นี้แล้วขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมงานว่าผมทานตัวไหนอยู่เป็นประจำวันละหนึ่งเม็ดนะครับ ข้อที่สองคืออย่ายอมปล่อยให้ตัวเองอ้วนเด็ดขาดนะครับ เขาพบว่าการที่เรามีไขมันสะสมในร่างกายรอบเอวเกินกว่า สามสิบห้า นิ้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่รอบเอวเกิน สามสิบห้า นิ้วเนี่ย ไขมันในช่องท้องเนี่ยมันจะหลั่งสารบางอย่างออกมาที่ทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกาย แล้วก็ส่งผลทำให้มีโอกาสเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นในอนาคตด้วย ดังนั้นควบคุมรอบเอวไว้ให้ไม่เกิน สามสิบห้า นิ้วนะครับ ข้อที่สามคือออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ จริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นเบาหวานกันครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันพัฒนาดีขึ้นตลอด ทำให้การใช้น้ำตาลดีมากเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราอายุเกิน สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นไป ร่างกายของคนเราเนี่ยกล้ามเนื้อจะค่อยฝ่อลงฝ่อลง ยิ่งถ้าอายุเกิน สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยกล้ามเนื้อจะฝ่อลงทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าผ่านไป สิบ ปีเนี่ยถ้าเราไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็จะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ภูมิคุ้มกันลดลง และทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานอีกด้วยนะครับ ดังนั้นจงออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ เพื่อคงกล้ามเนื้อของเราไว้ ข้อที่สี่นะครับคือควบคุมแป้งกับน้ำตาลไม่ให้เกินความจำเป็น ส่วนใหญ่ผมให้ดูแบบนี้ ถ้าคุณทำงานตอนเช้าเหมือนผมนะครับ แนะนำว่าตอนเช้าคุณรับประทานอะไรก็ได้ครับ ที่คุณอยากทานที่ได้สารอาหารครบละกัน พอตอนเที่ยงคุณลดข้าวลงให้น้อยกว่ามื้อเช้าสักครึ่งหนึ่ง ส่วนมื้อเย็นเนี่ยทานข้าวให้น้อยที่สุดอาจจะไม่เกินหนึ่งทัพพีนะครับในมื้อเย็นแล้วเน้นโปรตีนกับผัก เช่นอ่ะตอนเย็นผมจะทานบ่อยๆ ก็จะมีอกไก่กับสลัดอ่ะนี่มื้อหนึ่งนะครับอ่ะเบื่ออกไก่กับสลัด วันถัดมาผมอาจจะทานเป็นสุกี้นะครับ โดยการทานกุ้งแล้วก็ทานผักเยอะๆอ่ะวันถัดมาผมอาจจะทานเป็นปลานึ่งกับ ผักสดหรือผักนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะทุกคนจะเห็นไหมครับว่ามื้อเย็นผมจะเน้นโปรตีนกับผักเพราะว่ามื้อเย็นเนี่ยผมจะพยายามไม่รับประทานข้าวแป้งน้ำตาลให้เกินความจำเป็นเพราะผลสุดท้ายถ้ามันหลงเข้าไปอยู่ในร่างกายมันก็ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้ส่วนใครก็ตามมื้อเย็นต้องไปงานเลี้ยงมื้อเย็นจำเป็นต้องกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆอาจจะเป็นงานวันเกิดลูกสาวหรือว่างานของคนที่เราเคารพนับถือนะครับวิธีการคือพกตัว carb blocker นะครับ carb blocker เนี่ยมีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นเยอะมากเลยว่าถ้าเรารับประทานสารสกัดจากถั่วขาวนะครับเริ่มต้นที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อมื้อนะครับจะช่วยทำให้ข้าวที่กินสองทัพพีย่อยเพียงแค่ทัพพีเดียวก๋วยเตี๋ยวกินสองชามย่อยแค่ชามเดียวนะครับดังนั้นวันไหนก็ตามที่เป็นมื้อเย็นแล้วเราเผลอจำเป็นต้องกินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นก็ทาน carb blocker เข้าไปก่อนนะครับสักสามสิบนาทีแล้วเราก็ค่อยรับประทานอาหารมื้อนั้นหรืออ่ะถ้านึกได้ตอนไหนก็ทานตอนนั้นก็ได้ครับอย่างน้อยทานก็ดีกว่าไม่ทานในมื้อนั้นแน่นอนนะครับใครอยากดู carb blocker นะครับยี่ห้อที่ผมทานอยู่ชื่อ New Lock นะครับสามารถพิมพ์คำว่า New Lock แล้วสอบถามแอดมินใน LINE แอท dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับรักทุกคนจากแคนาดาสวัสดีครับ